แต่ว่าดาวอ่ะ ต้องโอนเงินในบัญชีอ่ะของดาวอะเข้าบัญชีพี่ให้หมดเลยนะ
ถ้าผมได้บิ๊กไบค์อ่ะ ผมจะมาหาพี่ทุกวันเลย นะนะครับ
แต่พี่ รับไม่ได้ในสิ่งที่เธอทำ
สวัสดีค่ะที่รัก
ฮัลโหลครับดาว พี่คิดถึงดาวมากเลยนะ อีกสองเดือนน่ะ พี่จะได้กลับไปอยู่กับดาวแล้วนะ ดาวดีใจไหม
ดีใจสิคะทำไมพี่ถามหนูแบบนี้ล่ะ พี่อยู่ทางนู้นเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม โอ๊ย
ดาว ดาวเป็นไรอ่ะ ทำไมมีเสียงแปลกๆ
อืมไม่เป็นไรค่ะพี่มดกัดเฉยๆค่ะ พี่คะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะหนูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ครับครับพี่คิดถึงดาวนะ
อัพเนี่ยร้ายจริงๆเลยนะเดี๋ยวแฟนพี่ก็จับได้หรอก
ผมไม่เห็นกลัวเลย แฟนพี่อ่ะต้องขอบคุณผมด้วยซ้ำ ผมอุตส่าห์ทำหน้าที่แฟนแทนเขา พี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไม หน้าดูไม่สบายใจเลย
ก็แฟนพี่นะสิโทรมาบอกว่าอีกสองเดือนอ่ะจะย้ายกลับมาอยู่เชียงใหม่ด้วยกัน ถึงตอนนั้นน่ะ เราคงต้องเลิกกันจริงๆแล้วนะ
ผมไม่ยอมนะพี่ ไม่เลิกได้ไหม งั้น ผมสัญญานะพี่ ว่าผมอ่ะ จะอยู่ในที่ที่ผมควรอยู่ ผมจะไม่ให้พี่ลำบากใจเลยนะครับนะ
ก็ได้ แต่ว่า ถ้าแฟนพี่กลับมาแล้วอ่ะอัพต้องย้ายไปอยู่หอนะ จะมาหาพี่ตามอำเภอใจไม่ได้แล้วนะ
ครับพี่ดาว เหลือเวลาตั้งสองเดือน งั้นผมขอเวลาทำใจก่อนนะครับ แต่ตอนเนี้ย ผมขอรางวัลปลอบใจก่อนได้ไหม
เอ้ย อ้าวเป็นไรพี่ ยี่เดี๋ยวคนบ้าเลยเนี่ย
ก็ดีใจนะสิ กูทำงานอยู่ที่นี่สามปีอ่ะ กูเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง ส่งกลับไปให้เมีย กูมั่นใจนะว่ากูกลับไปอ่ะ กูมีพร้อมทุกอย่างแล้ว แต่ไม่พอนะ เมียสุดที่รักกูอ่ะก็รออยู่ที่บ้าน
พี่นะผมนับถือจริงๆเลย เป็นผู้ชายที่ดีมาก ชวนไปเที่ยวก็ไม่ไป ที่นี่สาวๆสวยๆก็มีเยอะแยะ เฮ้ยพี่ไปรีบไปทำงานเถอะเดี๋ยวเจ้านายจะว่าเอาไป
พี่ดาวครับ
อืม
ผมอยากได้รถบิ๊กไบค์อ่ะแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเงิน พี่ดาวช่วยดาวน์รถบิ๊กไบค์ให้ผมได้ไหมครับ
อืมต้องใช้เงินเท่าไหร่หรอ
แสนหนึ่งเองพี่
แสนหนึ่งเลยหรอ อืมเดี๋ยวพี่ขอคิดดูก่อนนะ
พี่ดาวผมอยากได้จริงๆนะ ถ้าผมได้บิ๊กไบค์อ่ะผมจะมาหาพี่ทุกวันเลย นะนะครับ อ๋อ
อืมเราเนี่ยชอบทำให้พี่ใจอ่อนอยู่เรื่อยเลย
พี่ยิ้มแบบเนี้ยแสดงว่า ให้ใช่ไหม
พี่ กลับมาแล้วทำไมไม่พาหนูไปเที่ยวบ้าง
พอดีว่าพี่ยุ่งๆอยู่อะ แต่เมื่อกี้พี่คุยกับเพื่อนพี่นะเขามีข้อเสนอดีมากเลยชวนพี่ทำธุรกิจ ธุรกิจตัวนี้ถ้าไปได้นะพี่ว่าเรารวยเละแน่
จริงเหรอพี่
จริงสิ
รวยเละเลยเหรออืม
แต่ว่าดาวอะ ต้องโอนเงินในบัญชีอะของดาวอะเข้าบัญชีพี่ให้หมดเลยนะ เงินที่พี่โอนกลับมาให้ดาวอะ
พี่แล้วถ้ามันเจ๊งขึ้นมาทำไงอ่ะ
พี่มั่นใจธุรกิจตัวนี้ต้องไปได้แน่นอน
งั้นหนูโอนให้พี่ตอนนี้เลยไหม
จ้ะ
หมดเลยเหรอ รวยเละเลยเนาะ หมดเลยนะ
โอเคโอนมาเลย
เรียบร้อย นี่มันอะไรกันอะพี่อีนี่มันเป็นใครอะมันมากับพี่ได้ยังไง
คนเนี้ยเหรอเป็นแฟนใหม่พี่เอง และเขาอ่ะจะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ส่วนเธออ่ะ ออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ
ได้ไงอะพี่พี่เพิ่งมาไทยได้แค่สองวันเองนะพี่จะมีแฟนใหม่ได้ยังไงอะ
แค่สองวันเหรอ พี่กลับมาได้เป็นอาทิตย์แล้ว แล้วเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำ อยู่กับชู้เล่นชู้ ที่ผ่านมา พี่ทำงานหนักตลอด เพื่อที่จะเก็บเงิน เพื่อที่เราจะได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน แต่เธอเป็นผู้หญิงที่เลี้ยงไม่เชื่อง
<sighs> พรุ่งนี้ผัวพี่ดาวก็มาละ วันนี้จัดหนักๆหน่อย เฮ้ยผัวพี่ดาว
พี่หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะให้โอกาสหนูนะคะคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้นะพี่ พี่ให้โอกาสหนูนะ หนูรักพี่คนเดียวจริงๆนะ
แต่พี่รับไม่ได้ ในสิ่งที่เธอทำ ออกจากบ้านหลังนี้ไปซะตอนนี้และเดี๋ยวนี้ไป เดี๋ยว รองเท้าคู่นั้นน่ะ ก็เป็นเงินของพี่ซื้อเธอเดินเท้าเปล่าออกไป
ไม่เป็นไรนะคะพี่หนูเข้าใจความรู้สึกพี่ผู้หญิงดีๆยังมีอีกเยอะ
ขอบใจมากนะพิงกี้
ได้ค่ะมีอะไรก็โทรหาหนูนะ
อืม
บาย